สวัสดีค่ะ แก้มนะคะนภัสวรรณ ลิ้มสวัสดิ์ค่ะ แก้มนะคะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของโค้ชนาตาลีนะคะ ที่ปฏิบัติตามคำสอนของโค้ชอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ และอย่างบ้าคลั่งด้วยค่ะ ค่ะ แก้มนะคะในวันนี้นะคะ แก้มเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะ 3 นะคะ แล้วก็ได้รับการฟื้นฟู และได้รับการดูแลกับทางสถาบันโนวาวีด้านะคะ ซึ่งสถาบันนี้ก็เป็นสถาบันที่โค้ชนาตาลีแนะนำมาให้และแอบกระซิบว่าเป็นสถาบันที่ดีดีจริง ๆ และเป็นการยอมรับในกลุ่มของฟื้นฟูมะเร็งของเรานะคะ แก้มเองเนี่ยก็ได้รับการฟื้นฟูและกับสถาบันโนวาวีด้าเนี่ยมา 4 เดือนแล้วนะคะ ยอมรับค่ะในความประทับใจในบริการและก็ทีมงานแพทย์นะคะ แล้วในส่วนของที่แก้มได้เข้ารับทรีทเมนต์นะคะ ที่เรียกกันว่า Cancer Immunotherapy ค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ แก้มก็จะมีโอโซน เมกะโดส แล้วก็โครอน มันจะเป็นการไปเสริมภูมิคุ้มกันของเรา เมื่อไหร่ที่ภูมิเราตก ภูมิเราพร่องเนี่ยนะคะ มะเร็งเนี่ยก็พร้อมที่จะจู่โจมร่างกายของเราให้ทรุดอยู่แล้ว ในวันนี้นะคะ แก้มก็เลือกสถาบันโนวาวีด้าค่ะ ประทับใจนะคะ คือประทับใจในทีมแพทย์ ทีมพนักงาน แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ที่มอบให้กับเรา และเป็นทางอีกทางเลือกหนึ่ง บอกเลยค่ะว่าเป็นระดับ 5 ดาวเลย แต่ราคาเนี่ยระดับ 3 ดาวนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือเขามีห้องปฏิบัติการเอง มันทำให้รวดเร็วและชัดเจนนะคะ บอกเลยค่ะว่าตกหลุมรักโนวาวีด้าแล้วนะคะ เหมือนที่สโลแกนบอกว่า Novavida New Hope New Life ค่ะ